สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ในด้านความรักแล้วก็เลขมงคลนะคะ ในเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยวันที่หมอพิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ แล้วอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาเลย ถ้าคุณไปผูกดวงอยู่ลัคนามังกรก็ดูได้นะคะ ดูเป็นแนวทางเนาะ อย่ายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเราทุกอย่างนะคะ เพราะว่าไพ่นี้มันเป็นดวงโดยรวม นะ แล้วก็ไพ่สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะ ถ้าพูดถึงความรักนะคะ มารับชมรับฟังกันเลยนะคะ หมอจะดูว่าพลังงานคุณตอนนี้ในเดือนเมษายนนี้เป็นยังไงนะคะ มังกร ไพ่ใบแรกของคุณไพ่ไฮโรแฟนต์นะคะ ราศีพฤษภขึ้นมาก่อนเนาะ เก้าดาบ แปดไม้เท้านะคะ อ่ะ ห้าไม้เท้า หกถ้วยนะคะ สี่ถ้วย The Devil สองเหรียญ ไนท์ถือถ้วยนะคะ The Fool The Judgment The Death The Temperance นะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็น The Emperor แต่ใบนี้จะออกแล้วหมอขอขยายแล้วกันเนาะ เป็นขยายเนาะ อ่ะ Emperor ใต้สำรับ นะคะ พลังงานของชาวราศีมังกรตอนนี้แม่หมอว่าเอาพลังงานใบแรกของคุณก่อนเนาะ Hierophant เป็นไพ่พระนะคะ ตรงนี้แล้วก็ The Devil นะคะ อยู่เคียงข้างเลย นะคะ แม่หมอว่าคนเราศีลไม่เสมอกัน มันก็ยากที่จะอยู่ด้วยกัน ชาวมังกรช่วงนี้อาจจะอยากพยายามสงบใจ พยายามนิ่งๆ ในความรักความสัมพันธ์แม่หมอเห็นสองเหรียญแปลว่าคุณพยายามที่จะประคับประคองก็ได้นะในความรัก ไม่อยากไม่ไม่อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ถ้ามีแฟนก็คืออยากประคับประคองให้ดีที่สุด กลับกลายเป็นว่าเราเหนื่อยที่สุดอยู่คนเดียวก็ได้ มันเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเบื่อ ความรักมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวัง แปลว่าส่วนใหญ่สีถ้วยนะคะ เรารักเขามากกว่าเขารักเรา ไม่ว่าเราจะทำดีแค่ไหนนะคะ แม่หมอเห็นตรงนี้นะ ห้าไม้เท้าเนี่ยมันเป็นปัญหาเรื้อรัง เป็นปัญหาอะไรบ้างล่ะ เช่น ถ้าเขาเจ้าชู้ The Devil เขาก็จะเจ้าชู้เป็นปัญหาแบบนี้มานานแล้ว นะคะ ที่ที่คุณได้รับแบบนี้มานานแล้ว เดี๋ยวเขาก็กลับมา เดี๋ยวเขาก็คิดบอกว่าจะดีขึ้น มันก็คือถ้าเขาเจ้าชู้เขาก็เจ้าชู้แบบนี้นะคะ หรือบางคนเป็นปัญหาเรื่องความขัดแย้งไม่เข้าใจ ช่วงนี้รู้สึกกดดันเครียดนะในความรักความสัมพันธ์ เพราะเราอยากจะไปต่อ นะเพราะเราก็อยากมั่นคงนั่นแหละ บางท่านนะคะ เจ้าชู้แล้วไม่ไหวนะ ที่แม่หมอเห็นคือ Death Death คือการห่างออกมาหรือจบบางสิ่งบางอย่าง แต่มีบางคนไม่จบนะคะ Knight ถือถ้วยตกตำแหน่งความคิดของเขาแปดกับแปดไม้เท้า มีคนที่อยากอยากพูดอยากคุย อยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกนะคะสำหรับบางท่าน แต่ชาวราศีมังกรบางคนเนี่ยเอาใครออกจากหัวไม่ได้ ทั้งที่บางคนก็ห่างมาแล้วนะคะแต่บางคนรู้สึกว่าอยากเป็นอิสระพอแล้วกับความสัมพันธ์ที่วนๆเวียนๆความเจ้าชู้ตรงนี้ The Judgment มันอยากจะหลุดจากวิบากกรรม แต่มันมีสิ่งเก่าๆอาจจะ The Judgment เนี่ยอาจจะเป็นเก่าจากอดีตภพชาติหรือนะคะปัจจุบันนี้แหละค่ะ คุณตื่นรู้แล้วนะคะตื่นรู้ว่าเฮ้ยเราไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเหน็ดเหนื่อย อยากจะเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อย่างน้อยก็กลับตัวเรา แม่หมอว่ามีคนเข้ามานะ เพียงแต่เรายังติดอยู่ตรงนี้ ถ้าความสัมพันธ์ใดที่แม่หมอเห็นไม่ชัดเจนนะคะแม่หมอว่ามันยากที่จะมีคนเข้ามา หรือเขาเข้ามาแล้วเขาเห็นเราคาราคาซังหรือเราก็ได้นะ ที่ยังพันธนาการกับสิ่งเก่าๆ ตัดไม่ขาดสำหรับบางคนนะคะทำให้หมอขอดูที่ผ่านมานิดนึง คุณคุยกับใครบ้างขอขยายที่ผ่านมาเนาะ บางคนคุยกับธนูลัคนาธนูเนาะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ The Death พิจิกลัคนาพิจิก The Devil มังกรลัคนามังกร Emperor ราศีเมษลัคนาเมษ พฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ในนี้แม่หมอเห็นมีคนเกิดวันอังคารนะคะอ่ะธาตุลมตุลกุมเมถุน คิงถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก มีคนเกิดวันศุกร์นะ วิวนะคะควีนถือดาบ Strength สิงห์ลัคนาสิงห์หนึ่งไม้เท้า The Judgment เด็กถือไม้เท้าเก้าดาบ อ่ะสองไม้เท้าแล้วค่ะไพ่ใต้สำรับเป็นเด็กถือดาบ มีคนส่องคุณอยู่นะ อยากรู้อยากเห็นเรื่องคุณ ที่ผ่านมาความรักแน่นอนละค่ะ ถ้าคุณอยู่เป็นแฟน พูดเรื่องอนาคตแล้วอยู่ด้วยกัน คือมันเป็นปัญหาที่คุณน่าจะพยายามอยู่ฝ่ายเดียวเนาะ Strength เนี่ยนะคะพยายามเพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่าเราก็อยากไปต่อ ก็อยากรักษาสถานะครอบครัวหรือสถานะเป็นแฟนไว้ แต่บางคนก็สุดทนจริงๆนะคะมัน toxic มันเครียด ถ้าเขาเจ้าชู้มันก็เป็นปัญหาเดิมๆ ที่คุณอยากตัดสินใจเพื่อที่จะยุติความสัมพันธ์นี้ หรือบางคนเป็นปัญหาเรื่องคำพูด พูดตรงพูดแรงนะคะ ตรงนี้ หรือเรารักเขาเท่าไหร่นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนเขา มันเหมือนเขาไม่ได้หยุดอยู่กับเราอยู่ฝ่ายเดียว มันเหมือนวิบากที่ทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยอยากจะหลุดจากตรงนี้เนาะ บางคนก็เหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียว พยายามอยู่ฝ่ายเดียวที่จะต่อสู้นะคะต่อสู้กับความรักหมายถึงพยายามนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียว ทั้งที่เราทุ่มเทนะ บางคนอายุ ความรักเป็นคนที่อายุแตกต่างก็ได้นะ บางคนต่างอายุกัน สังคมที่แตกต่างหน้าตาทางสังคมนะคะ คนทางไกลได้ด้วย แต่ถ้าอยู่ไกลแปลว่ามันเหมือนรู้สึกไกลออกไปทุกที คุณทุ่มเทนะ The Empress เนี่ย ทุ่มเทใจ ทุ่มเทเงินทอง support ความรู้สึกดีๆให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันเหมือนเราอาจจะเป็นคนที่ทนแล้วก็เหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวเพื่อประคับประคองนั่นเอง คนเจ้าชู้เขาก็เจ้าชู้แม่หมอว่าบางคนเดทออกมาเนี่ย ตัดสินใจจบอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ หรือจากกันตรงนี้เนาะ บุญทำกรรมแต่งเนาะมังกรใช่ก็คือใช่ถ้าไม่ใช่ก็ต้องปล่อยไป นะคะ แม่หมอขอดูพลังงานตัวตนเขาก่อนนะว่าเขาเป็นยังไงคนที่คุณคบคนที่คุณคุยหรือคนที่มีประเด็น คิงเหรียญอันนี้นะคะธาตุดินกับผสมมังกร The Judgment Queen เหรียญ เอ่อแม่หมอพูดนิดนึงถ้าบางคน อยู่ด้วยกันแล้วมันมีทั้งทุกข์และก็สุขนะคะคุณก็ไปคิดคำนวณเอานะว่าเราสุขมากกว่าทุกข์ไหมหรือทุกข์มากกว่าสุข มันอยู่ระหว่างคู่เวรคู่กรรมนะคะมันเหมือนตัดกันไม่ขาดบางคน นะคะตัดกันไม่ขาดวนๆเวียนๆอยู่อย่างเงี้ยแต่ทุกข์ใจ นะคะเด็กถือดาบ ห้าเหรียญ ควีนถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูวิว คิงดาบคนคนนี้ค่อนข้างเป็นคนพูดตรงด้วยนะมีอีโก้หน่อยๆนะคะ The Tower คุณไปจับได้ไปโป๊ะแตกอะไรบางอย่างที่ผ่านมาหรือโป๊ะมาหลายครั้งแล้วก็ได้นะ The World นะคะห้าไม้เท้าควีนถือไม้เท้า ไพ่ใต้สำหรับ Knight ถือดาบ นะถ้าคนโสดแม่หมอว่าคุณจะได้เจอใครสักคนที่รู้สึกถูกชะตาถ้าโสดนะ รู้สึกมีใจรู้สึกผูกพันกันมาแต่อดีตภพชาติก็ได้นะ นะคะมันมีขึ้นมาเนี่ยนะ ควีนเหรียญคิงเหรียญเหมือนเหมือนโสดเนี่ยแม่หมอว่ามันอาจจะดีหน่อยคือคุณจะได้พบเจอคนที่เข้าใจและรู้ใจเป็นความรักที่รู้สึกดีต่อกันอาจจะเจอทั้งสายงาน ดีลกันนะคะ เรื่องประสานงานเรื่องอะไรบางอย่างแล้วเรารู้สึกดีต่อกันก็ได้นะคะหรือบางคนค้าขายเราก็ นะคะติดต่อประสานงานกันอยู่บ่อยๆอาจจะรู้สึกดีต่อกันขึ้นทุกวัน นะคะบางคนก็เจอทางสายออนไลน์บางคนก็ความรักดูคือคนทางไกล นะได้ด้วยนะเป็นความรักที่พร้อมที่จะเข้าใจคนคนนี้อาจจะเคยเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือเคยพังกับความรักมาแม่หมอว่าเขาจะรู้ดีว่าความรักนะเราต้องทำยังไงเข้าใจกันแบบไหนนะคะตรงนี้ถ้าเป็นโสดนะแม่หมอว่า อาจจะดีหน่อยแต่ถ้าความสัมพันธ์ไหนไหนไม่ชัดเจน คุณแม่หมอว่าคุณอยากจะมูฟไปข้างหน้าแล้วตัดจบแล้วนะคะคุณจะได้เจอคนใหม่นะคะตรงนี้ถ้าโสดนะ แต่ถ้าความรักใดที่ เป็นแฟนกันมันอยู่ด้วยกันแล้วนะคะอันนี้บางบางคู่เนี่ยตัดจบไปแล้วนะคะ The Death ออกมา บางคนก็พยายามรักษาสถานะไว้ถึงแม้มันจะเป็นปัญหาเรื้อรังแต่ว่ามันเป็นเหมือนคู่คู่เวรคู่กรรมมันตัดไม่ขาดนะคะพยายามที่จะดูแล นะพยายามที่จะประคับประคองแต่อาจจะเป็น มีบางคนก็ได้นะรู้สึกชิลๆแต่บางคนพยายามประคับประคองนะคะแม่หมอเห็นแบบนี้นะ ทีนี้มาดูความคิดที่เขามีต่อคุณคนคบคนคุยหรือคนมีประเด็นนะคะ ถ้าคนที่มีปัญหาหมอว่ามีบางคนไม่อยากไม่อยากเลิกกับคุณนะ นะคะอยากคุยอยากพูดกับคุณอยากง้อคุณ นะคะ เนี่ยสี่ไม้เท้า แม่หมอว่าคุณอาจกับเขาอาจจะพูดเรื่องอนาคตหรืออยู่กันแล้วนะคะ โดเอเนาะ อืม แปดเหรียญ หกไม้เท้า หกถ้วย มีคนเดิมๆนะคะ อยาก ถ้ามีปัญหานะ แม่บอกว่าเขาอยากวนกลับมา อันนี้คนเกิดวันพุธนะคะ The Magician อยากกลับมาตัดสินใจมาพูดมาคุยมาเคลียร์ เขาก็รู้สึกเสียดายคุณนะนะคะไพ่แปด ห้าถ้วยขึ้นมา ยังคงคิดถึงคุณ หกถ้วยคือยังอยากกลับมาตัดสินใจมาเคลียร์มานะคะ The Hermit อันนี้ชาวกันลัคนากันนะคะ มันเหมือนคนที่กำลังคิดกำลังทบทวนในความสัมพันธ์นี้ มีคนบางคนอยาก อ่า จริงด้วย อยากตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผลว่าอยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณ ถ้าความรักใดไม่ชัดเจน หรือที่ผ่านมาแม่หมอว่ามีคนอยากจะเคลียร์ อยากจะคุย อยากอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์ อยากจะรักษาสถานะครอบครัวไว้นะคะ เนี่ยคนเดิมๆเลยขึ้นมาตั้งแต่ต้นละนะไม่ยอมปล่อยคุณไปนะ มันเหมือนเขาก็รู้สึกผิด และรู้สึกเสียใจ แม่หมอว่า เอ่อ บางคนไปตกตะกอนความคิดหรือไปเจอโลกใบใหม่ หรือบางสิ่งบางอย่างที่เขาอยู่กับตัวเอง แล้วมันมีอะไรที่เขาคิดได้ ทบทวนนะคุณคือความรักและมั่นคงนี่แหละ แต่ถ้าโสดนะคะ มันจะออกในโทนที่ที่ดีกว่าเนาะ โสดบอกเลยนะคะ หนึ่งนะ มีคนที่ตัด อยากให้คุณตัดสินใจ ถ้าคุณอยู่ในหมวดคาราคาซังกับใคร ที่ไม่ชัดเจนแล้วมีคนเข้ามาใหม่ๆ มีคนนะคะ คิดว่าคุณเนี่ยแหละคือใช่ที่สุดสำหรับเขานะคะ คนคนนี้สิ้นสุดของการรอคอยเขาอยากคบกับคุณเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ค่อยเป็นค่อยไป แต่มั่นคงนะคะ ก้าวทีละบันไดนะ เห็นไหมแปดเหรียญ คนนี้เขาตอกเหรียญเรียงเหรียญอย่างดี แปลว่าคุยกันทุกวัน ถ้อยทีถ้อยอาศัย ความรักที่เข้าใจ มองอนาคตนะคะ หกไม้เท้าแปดเหรียญนี้เป็นไพ่ของวิกตอรี่ความสำเร็จนะคะ คำว่าค่อยเป็นค่อยไป หมอไม่ได้บอกว่าสามวันทักมาคุยสามนาที สามปีแล้วยังไม่มีอะไรคืบหน้า มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คุยกันทุกวันนะคะ คุณก็รู้อยู่แล้วล่ะ แม่หมอว่า สามถึงห้า เดือนเราก็ต้องรู้จักเขามากขึ้น ได้รู้จักเพื่อนเขานะคะ เขาไม่มีอะไรปิดบังซ่อนเร้น เป็นสเต็ปของความรัก นี่แหละค่ะ ก้าวทีละบันไดแต่มั่นคงมีเป้าหมายร่วมกัน ถ้าโสดมีคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ ตรงนี้ แต่ถ้าเป็นคนที่มีปัญหาแล้วคนเดิมอยากกลับมาแม่หมอว่าคุณจะรู้สึกคิดมาก คุณจะรู้สึกกังวล เพราะว่าเขาอาจจะทำให้คุณเจ็บไว้เยอะ หรือบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นปม มันความเชื่อใจนะคะ ตรงนี้ เออ อ่ะ มาดู action กันบ้าง แม่หมอขอสับให้คนมีประเด็นก่อนนะ ไพ่นี้ไม่ต้องรอเดือนเมษานะคะ มันจะมีอิทธิพลตั้งแต่หมอมินลงคลิปเลยนะ ขอสับให้คนมีประเด็นก่อนนะ เห็นไหม วิวขึ้นมาใบแรกเลย บุญธรรมกรรมแต่ง แม่หมอว่าใช่ก็คือใช่นะคะ เราไม่สามารถลิขิตอะไรบางอย่างได้ มันขึ้นอยู่กับเกี่ยวกับโชคชะตาพรหมลิขิตล้วนๆ ถ้าไม่ใช่ต้องปล่อยไปนะคะ ไม่ว่าคุณเป็นแฟนบางอย่าง หรือคุณคบกับเขานะคะ เมื่อมันไม่ใช่ก็ต้องมัน มันเป็นวัฏจักรนะคะ มันหมุนเวียนเปลี่ยนตลอดนะคะ สี่เหรียญ Knight ถือไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า Hierophant King ถ้วยนะ อ่า นะคะ Magician แปดไม้เท้า สองถ้วยนะคะ King ถือไม้เท้า Strength อ่า เห็นไหมไพ่มันขึ้นมาหมดเลย แม่หมอว่าถ้าคุณมีประเด็นมีโอกาสได้วนกลับมา ได้พูดได้คุยได้กลับมาเคลียร์ใจนะคะ ได้กลับมา มีคนอยากขอโอกาสคุณ ทีนี้มันขึ้นอยู่กับคุณ เช่น ถ้าเขาหันหน้ามาหาคุณอย่างเงี้ย ถ้าคุณถ้วยใบเนี้ยนะคะคุณหันไปแปลว่ามีแต่เขาง้ออยู่ฝ่ายเดียว แต่ถ้าคุณหันหน้าเข้าหากัน มันมีโอกาสนะคะ ที่เขากลับมาพูดมาคุยแล้วมันจะคืนดีสูง แต่เราก็ค่อนข้างกังวลและค่อนข้างกลัวเนาะ แต่มีบางท่านนะคะที่พยายามสงบนิ่งนะคะ แม่หมอพูดอย่างนี้นะ บางคนคู่บุญคู่กรรมตัดกันไม่ขาด ทำไมหมอพูดเช่นนี้ คู่บุญคู่กรรมแปลว่า เออนะคะ มันมีอุปสรรคมีปัญหาได้ฝ่าฟันบ้างนะ มันเป็นบททดสอบบางสิ่งบางอย่างนะ แต่ถ้าบางคนเป็นแค่คู่วิบากกรรม มันถึงเวลาที่จะต้องจากหรือต้องจบมันก็ต้องจบนะคะ บางคนก็พยายามรักษาความความรักไว้ แม่หมอว่ามีโอกาสได้คืนดีนะคะสำหรับบางคนนะอ่ะทีนี้หมอสับไพ่ให้คนโสดนะทีเนี้ย สับไพ่ให้คนโสด คนโสดนะคะ ความรักเป็นอย่างไงบ้างในเดือนเมษาเอ่อสำหรับคนโสดบางคนยังยังวนเวียนความคิดก็ได้นะ ยังวนเวียนกับสิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆนะคะ ยังคงคิดถึง ยังคงตัดไม่ขาดหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ถ้าท่านใดตัดขาดแล้วนะคะ ก็ก็คงจะดีไปใช่ไหมคะ เพราะว่าแม่หมออ่านตามไพ่พลังงานตรงนี้มันขึ้น สิ่งที่ที่หมอมินอยากจะบอกทุกคนทุกท่านว่า ถ้ารอไปเป็นปีๆแล้วยังไม่มีอะไรดีหรือไม่มาเคลียร์ แม่หมอว่าคุณจะได้อาจจะได้พบรักครั้งใหม่ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็คือมองอนาคตอย่ามองที่ถ้วยที่มันล้มอย่างเดียว ถ้วยคือความรักอารมณ์ความรู้สึก มองสิ่งดีๆที่มันตั้งอยู่เนี่ยนะคะ ความรักใหม่ๆ หรือรักตัวเองอย่างเงี้ยอ่ะควีนถือถ้วย อืมสำหรับคนโสดก็ยังมีคนเดิมมาง้อ แต่บางคนถ้าไม่เอานะคะ หนึ่งคุณจะเจอทางสายเพื่อนทางสายงาน คนนี้นะคะเป็นความรักที่เท่าเทียมให้และได้รับพอๆกัน เป็นคนที่ชัดเจนนะคะ เป็นคู่รักที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุนและนำพาหรือผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา อาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้หรืออยู่ในในสายงานคุณค่ะ ตรงนี้ได้ด้วยนะนะคะ เป็นคนที่อายุแตกต่างคุณก็ได้ สองถ้วยนะคะควีนเหรียญ เนี่ยไพ่ตีคู่มาเลย Emperor กับ Empress ถ้าคนโสดนะแม่หมอว่าคุณจะได้เจอคู่กัลยาณมิตร เหมือนคู่บุพเพเลยนะคะ Emperor กับ Empress เนาะคู่ชุดใหญ่นะคะ แล้วก็ King เหรียญ Queen เหรียญนะความรักของคุณมันเหมือนความรักที่เป็นแบบผู้ใหญ่ ค่อยๆเติบโตแต่เจริญงอกงามและมั่นคงเป็นความรักที่เข้าใจ มองอนาคตสร้างเนื้อสร้างตัวก้าวไปด้วยกันแม่หมอว่าคุณจะได้เจอคนที่ คุณอาจจะได้ไปไหว้พระขอพรหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพานะคะ คุณจะได้เจอคู่บุญคู่กัลยาณมิตรนะคะ ตรงนี้เป็นความรักที่เมตตาต่อกัน เป็นความรักที่เข้าใจ เป็นความรักที่ชัดเจน อาจจะเริ่มจากการเป็นเพื่อนคุยแล้วถูกอกถูกใจนะคะ ตรงนี้ปรึกษาหารือกันได้ มันก็จะก่อก่อความรักอะค่ะ ขึ้นมาเรื่อยๆ ถ้าโสดอะนะ นะคะ เออ เพียงแต่ คุณจะเปิดใจไหมเท่านั้นนะคะ อ่ะ แม่หมอขอดูเลขมงคลนะ นะคะ เลขเด่นเลขมงคล ของชาวมังกรลัคนามังกร นะคะ เจ็ดเนาะ อืม นะคะ หนึ่งนะนะคะ การที่เรานะคะได้ ค้าขายแล้วได้ดีมีกำไรนี้ถือว่าเป็นโชคลาภที่มั่นคงของเรา หมายถึงการกระทำพฤติกรรมเรานี่แหละค่ะ ทำให้เรามั่นคงประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงได้เปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่าง โอกาสใหม่ๆเข้ามา การเงินการทองมันเริ่มดีขึ้นนี่แหละค่ะ สิ่งที่ดีที่สุด แต่ที่หมอเห็นมีเลขเจ็ด นะตรงนี้นะ แล้วก็เลขทะเบียนรถคุณนะคะ อาจจะเป็นมีเจ็ดแล้วกันนะคะ แต่ก็กับทะเบียนรถคุณชอบเจ็ดกับอะไรล่ะ ประมาณนั้นเนาะ แม่หมอก็เป็นแค่แนวทางนะ อ่ะ ขอไพ่แนะนำสุดท้ายความรักดีกว่า สิบถ้วยนะคะ ใบแรกเลย The Magician นะคะ The Temperance Hierophant นะ หกถ้วยอ่ะ หนึ่งเหรียญ สองไม้เท้านะคะ โอเค ไพ่อยากแนะนำแบบนี้นะ Hierophant คือ ช่วงนี้คุณอาจจะชอบไหว้พระสวดมนต์หรือทำใจให้สบาย ทำใจให้นิ่ง แม่หมอว่า คือพูดไปตามไพ่นะ ถ้าคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะ ตรงนี้ แต่ถ้าคนเรา ศีลไม่เสมอกันหนักหนาสาหัสวันหนึ่งแม่หมอว่ามันอาจจะต้องตัดจบเพื่อคุณได้เริ่มต้นใหม่ แต่สิ่งที่แม่หมอเห็นคือ มีคนเดิมๆกลับมาเพื่ออยากจะเปลี่ยนแปลงสำหรับคุณนะคะ ตรงนี้นะ นะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ครอบครัวอบอุ่นมากขึ้น อืม ตรงนี้นะคะ มันอยู่ที่คุณก็ได้นะ นะ ตรงนี้ขึ้นมา แม่หมอว่าการกลับมาของใครบางคน อาจจะทำให้ความรักและอบอุ่นมาดีขึ้น มีคนเดิมๆนะคะ กลับมา ตรงนี้ คนที่คุณรอคอยบางสิ่งบางอย่าง แต่ถ้าคนไหนที่ทำพฤติกรรมเดิมๆนะ ทำให้คุณเจ็บใจ เสียใจ อยู่ตลอดที่ทนมานาน มันถึงเวลาแล้วก็ได้นะที่ ที่บางอย่างที่มันต้องจบไปเพื่อให้เราได้ก้าวต่อไป หมายถึงคนที่ทนมานานนะ หมดแล้ว ซึ่งวิบากบางอย่างก็ได้นะ นะ คุณจะได้พบรักครั้งใหม่ ถ้าคนโสดมานานนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ